และนี่คือพลังแห่งวัฒนธรรมที่เดินได้บนรันเวย์ Nakhon Phanom กำลังประกาศตัวว่าแฟชั่นไทย คือซอฟต์พาวเวอร์ที่สร้างเศรษฐกิจได้จริง จังหวัด Nakhon Phanom หรือดินแดนศรีโคตรบูรณ์คือพื้นที่ที่เต็มไปด้วยความหลากหลายทางชาติพันธุ์ 9 ชนเผ่า 2 เชื้อชาติ ผสานประวัติศาสตร์ วิถีชีวิต และภูมิปัญญาการทอผ้าดั้งเดิม ลวดลาย ผืนผ้า และสีสันเหล่านี้ไม่ใช่แค่เครื่องแต่งกาย แต่คือเรื่องเล่าจากผู้คนหลายร้อยปี กลายเป็นแฟชั่นร่วมสมัยที่จับต้องได้ ที่งานแถลงข่าว Nakhon Phanom DNA 2568 แสงแห่งพระเมตตาส่องฟ้า Nakhon Phanom จังหวัด Nakhon Phanom พร้อมหน่วยงานทุกภาคส่วน แสดงพลังความร่วมมือ เพื่อเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และเพื่อผลักดันศิลปะวัฒนธรรม รวมถึงแฟชั่นผ้าไทย ให้กลายเป็นซอฟต์พาวเวอร์คู่อัตลักษณ์เมือง และในงาน Nakhon Phanom DNA 2568 แสงแห่งพระเมตตาส่องฟ้า Nakhon Phanom ที่จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 24 ถึง 26 ธันวาคมนี้ ภายในงานจะมีสินค้าชุมชนกว่า 100 บูธ การแสดงแฟชั่นโชว์ผ้าลายมุก Nakhon Phanom และกิจกรรมศิลปะวัฒนธรรมเต็มรูปแบบ Nakhon Phanom DNA 2568 คือก้าวสำคัญที่ทำให้ผ้าไทยไม่ได้เป็นเพียงมรดก แต่เป็นแฟชั่นร่วมสมัยที่ดึงดูดโลก นี่คือซอฟต์พาวเวอร์ที่เริ่มจากท้องถิ่น เติบโตในหัวใจของผู้คน และพร้อมก้าวไกลสู่ระดับสากลค่ะ ภาวินีเทพคำราม สวท Nakhon Phanom รายงาน